ที่ให้คนรู้จักกับซิมเนี่ยนะครับจุดประสงค์คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่ใช่ dealer ขายซิมนะตัวเรานะหมายถึงตัวเรานะเราไม่ใช่ dealer การขายซิมแต่เราจะแนะนำให้คนรู้จักกับซิมแต่ต้องมาซื้อผ่านแพลตฟอร์มของเราอันนี้ถูกต้อง แนะนำให้เขารู้จักกับโปรนะครับจะแนะนำในช่องทางไหนก็เป็นช่องทางที่ต้องถูกต้องนะครับไม่ว่ากันเลยอันนี้ให้รู้จักว่าวันนี้แพลตฟอร์มของเราหรือแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันมีโปรสองโปรเนี้ยจัดจำหน่ายอยู่ซึ่งในการโฆษณาเราจะไม่เอ่ยชื่อค่ายของเขานะครับ สองค่ายนั้นเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อแต่จะเอ่ยชื่อโปรได้ซูเปอร์เซฟหรือ อะไรนะโซเชียล นะครับเราคันตลาดโฆษณาตรงนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดการดึงดูดการสนใจ นะครับให้คนเนี่ยต้องการจะใช้แต่ต้องมาใช้ผ่านแพลตฟอร์มของเราเพราะฉะนั้นโฆษณานะครับได้แต่ถ้าเกิดมีคนสนใจแล้วประเด็นสำคัญคือเราจะอธิบายให้เขาเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้แหละครับคือการบ้านที่ต้องทำ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราโฆษณาออกไปไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็ตามจะเป็น Instagram จะเป็น TikTok นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook เนี่ยในการที่เราทักเรื่องของโปรออกไปผมเชื่อมีคนทักมาแน่เพราะราคามันประหยัด แต่ทีนี้พอทักมาแล้วปั๊บเนี่ยเราจะต้องนำเสนอให้ถูกต้องว่าเอ้ยโปรตัวนี้มันจะอยู่ในแพลตฟอร์มของทักธุรกิจนะคุณต้องเป็น member ก่อนนะตรงนี้สำคัญที่เราจะสามารถที่จะ ที่จะคุยให้เขาเข้าใจได้ไหมนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโฆษณาได้เยอะแต่เราคุยได้ไม่เยอะเราคุยได้ไม่เราเราไม่เก่งเรื่องการคุยหรือว่าคุยแล้วเขาไม่เข้าใจเวลาเขาเข้าใจอะไรผิดพลาดมานะเวลาเขาไปพูดปากต่อปากเนี่ยอันนี้มันจะยิ่งเสียหายหนักนะครับเพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้แค่พึงระวังแต่ผมจะไม่บอกว่าเอ้ยตลาดตรงนี้ทำได้ไม่ได้อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่น TikTok ผมก็ไม่รู้นะครับแต่เราต้องแม่นสองนะครับธุรกิจนี้นะครับเราไม่ได้เราไม่ได้หาคนเยอะ แต่เราต้องการสร้างคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ก็หมายความว่าคนหนึ่งคนเนี่ยเราต้องให้เขาสามารถที่ขยายเครือข่ายให้ได้อย่างน้อยๆก็ พอๆกับเราเนี่ยก็ยังได้ก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นเรื่องของการสร้างพัฒนาองค์กรด้วยนะครับตรงนี้แต่เดี๋ยวตรงนี้ในเรื่องของการตลาดตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยได้เข้ามาตอนบ่ายสองนะครับในห้องโค้ชวิเชียรเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้น่าจะมีอะไรที่เราจะคุยร่วมกันได้เพราะว่าหนึ่งรายละเอียดผมก็ยังไม่รู้อะไรลึกนะครับแต่ผมแค่ฝากเอาไว้ว่าวันนี้เรานำเสนอโฆษณานะครับแล้วเราก็ต้องปิดการขายให้ได้อย่างถูกต้องด้วยเท่านั้นเองแล้วมันจะได้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับตรงนี้ครับนะฮะประมาณนี้นะนะครับเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวช่วงบ่ายสองถ้าผมมีจังหวะดีว่างๆเดี๋ยวจะแวะจะเข้าไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดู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 เหตุการณ์ก่อนนะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยตรงนี้อีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในสิ่งที่ อ่าผมได้แชร์ลิงก์ออกไปหรือถ่ายทอดออกไปตรงนี้นะครับลองลองลองเก็บเอาไปแล้วก็ลองลองเขาเรียกว่าอะไรลองวิเคราะห์ลองพิจารณาดูนะครับมันก็จะเป็นอีกช่องทางที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้เรามีเจตนาอะไรก็ตามที่ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเขาเรียกว่าการแชร์ลิงก์กันอันนี้ผมชอบเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเออทำตรงนี้ดีไหมทำงานดีไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ร่วมกันอีกทีดีไหมครับคุณวิเชียรแบบนี้ครับ
ดีครับอาจารย์ขอบคุณมากดีมากเลยครับ
นะครับถ้า